สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเริ่มจากเจมส์ก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจมส์หนังหน้าโรงค่ะ วันนี้ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเจ้าของแบรนด์ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเพื่อนสาวนะคะ คุณแอมปริยาพรค่ะแอมแนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ แอมนะคะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์
เจ้าของแบรนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะพีคนะคะหรือพีคจากหน้าโรงนะคะ เป็นเอ่อผู้
เจ้าของแบรนด์ค่ะ
เจ้าของแบรนด์เหมือนกันค่ะ
ใช่ แล้วก็อยากให้น้องๆสองคนแนะนำตัวดีกว่า
ครับผม หนึ่งสองสามสวัสดีครับผมเติ้ลนะครับพรีเซนเตอร์ลิปแบรนด์
สวัสดีครับ
Sandell ครับผม
ครับผมผมเฟิร์สวันครับผมรายการครับ
เจมส์ก่อนเลย
ค่ะ
เปิดนั่งโต๊ะแล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วย
จริงๆต้องบอกว่าอยากจะทำมานานแล้วคือการที่ตัวแบรนด์เนี่ยได้ปล่อยออกมาใช่ไหมทั้งตัวลิปสติกแล้วก็ตัว
ใช่
blush on หลังจากที่เราปล่อยออกมาเนี่ยเราก็ได้มีการแบบว่า นึกว่าเฮ้ยเราจะใช้พรีเซนเตอร์เป็นใคร ซึ่งเราก็มีในใจว่าเป็นเติ้ลเฟิร์สตั้งแต่แรก
ใช่
เออแล้วก็
ล็อกล็อกมงมาเลยล็อกมง
ไม่มี candidate คือล็อก
ล็อกมงมา
ไม่มี
มง
เลย
แคนดิเดต
คือเอาตรงๆคือเรารู้สึกว่าเราอยากอยากอยากให้น้องมาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จนกระทั่งวันนี้ที่ได้มาเป็นแบบ Pop Up Store ที่วางอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ เพราะว่าเราได้มีการพูดคุยกับทางสยามเซ็นเตอร์ก็ขอบคุณแบบทางสยามเซ็นเตอร์ด้วยนะฮะที่แบบจู่ๆเนี่ยเขาก็มีการแบบว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะมาแบบจัดด้วยกันเลยอะไรอย่างงี้ แล้วก็เลยเกิดเป็นงานนี้ขึ้นมาที่เป็น Pop Up Store ในช่วงซัมเมอร์เพราะจริงๆแบรนด์เราอะค่ะค่อนข้าง
ใช่ค่ะ
represent ความเป็นซัมเมอร์ความเป็นแบบ on the beach ทะเลอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับหน้าร้อนมากๆอะไรเงี้ยก็เลยเป็นการตั้ง Pop Up Store ในช่วงนี้ แล้วไหนๆเนี่ยมันก็มีการตั้ง Pop Up แล้ว แล้วมันก็มีการแบบว่าเปิดตัวพรีเซนเตอร์ไปในออนไลน์แล้วในโซเชียลมีเดียแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วเราจะไม่มีงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ที่แบบ เออเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอีเวนต์ไหมล่ะ
อีเวนต์หน่อยเออต้องอีเวนต์หน่อย
เพราะพรีเซนเตอร์ของเราค่อนข้างที่จะแบบว่าเรียกได้ว่ามีความสามารถ
อ่า
ครับ
ถามก่อนเลยว่าทำไมทำไมหญิงเราถึงเลือกเป็นเติ้ลกับเฟิร์สวัน
อ่ะเดี๋ยวให้พี่แอมตอบบ้างดีกว่า
อ่าพี่แอมดีกว่าพี่แอม
เออตอนตอนตอนทำเนี่ยก็คุยกันแล้วว่าพอเป็นลิปสติกอ่ะมัน represent ถึงความสดใส ความน่ารัก
ใช่น่ารัก
ความเป็นธรรมชาติ เราก็เลยมองใครเป็นไปไม่ได้เลยก็คือเป็นน้องเติ้ลกับเฟิร์สวัน
ใช่
อืมใช่
แล้วด้วยความที่เขาต้องบอกว่าตัว branding ของเราอะค่ะมันค่อนข้างจะสนุกสนานเนาะแล้วก็แบบว่าดูเป็นแบบวัยป๊อปวัย teen ดูมีความแบบว่าเออดูแบบเด็กสมัยใหม่อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออตัวน้องทั้งสองคนนะมันค่อนข้างตอบโจทย์มากๆแล้วทั้งสองคนปากสวยมาก
อ่า ดูหวานฉ่ำมากค่ะ
เออปากสวยมากทั้งก็น้องเฟิร์สเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับตัว lip oil ที่เป็น product ตัวแรกของเราที่เกิดขึ้นกับตัวแบรนด์
ใช่ใช่
Sandell แล้วก็ยังมี product ที่ตามมาก็รู้สึกว่าเออ blush on ก็เหมาะกับน้อง เพราะว่าตัว blush on เนี่ยเราก็ตั้งใจทำให้มันแบบไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่ใช้ได้ ให้ผู้ชายสามารถใช้ได้ด้วยอะไรเงี้ย
แสดงว่าก็คือเหมาน้องมาเหมาทุกคนออก เลยตอนนี้
ณตอนนี้คือเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ lip oil กับ
แบรนด์
Blush On ค่ะ ใช่
ให้น้องๆลองขายของดูหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างความดีความพิเศษของแบบว่าเออลิปสติก
ไหนสิลูก
ฮะ
ได้เลยฮะ
ไหนขายซิแบบ
ได้เลยครับผมก็แบบว่าทั้งทั้งบัตรกับลิปเนี่ยคือเป็นแบบว่าวีแกนคือแบบว่าอ่อนโยนแบบว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนครับผมเพราะว่าแบบว่าแล้วแล้วตัวลิปเนี่ยคือแบบว่าสามารถแบบแก้ปากคล้ำได้ด้วยครับสามารถแบบทาเป็น
ใช่ เออ
sleeping mask หรือแบบทาไป่ไหนได้หมดทุกอย่างเงี้ย
ใช
ครับผม
ครับผมจริงๆก็อย่างที่น้องบอกไปคือลิปลิปตัวเนี้ยครับคือสามารถใช้ทั้งก่อนนอนก็ได้ หรือเป็นระหว่างวันก็ได้คือ เติมไปมีสีด้วยปากฉ่ำด้วยสุขภาพดีด้วยเออแล้วบัตรก็ทำให้หน้าเราแบบมีสีสันสดใสขึ้น
จริง จริงฮะ แล้วสีแบบทุกสีคือแบบว่าดีมาก
ใช่มีเอกลักษณ์ของแต่ละสีใช่ครับ
จริงครับ
พี่เจมส์คะบอกว่าโซที่นี่เปิดเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่เลย
Pop-up Store ของเราจะเปิดยาวตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ และอันนี้ไม่รู้ว่าน้องรู้ยัง
อัปเดตอัปเดต
เพราะว่าตอนแรกอะเราตั้งใจว่าเราจะเปิดแค่เดือนเดียว
ฮะ
แต่ว่าตอนนี้เราคุยกับทางห้างแล้วว่าเราจะเปิดต่อไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาเลย
โอ้
เพราะฉะนั้นหมายความว่าแฟนๆของเติ้ลเฟิร์สหรือว่าแฟนๆของแบรนด์ Sandell เองเนี่ยก็สามารถที่จะมาลองสินค้ามา test ของแบบว่าไม่ว่าจะเป็นลิปไม่ว่าจะเป็น blush หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าอื่นๆ แล้วก็ณตอนนี้เรามี product ที่เปิดใหม่แล้วด้วยนั่นคือกันแดด เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยฮะตัวแบรนด์ของเราเนี่ยก็จะตั้งยาวๆไปเลยจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
แล้วเราขอฝากอย่างได้ไหมคือตอนนี้ถ้าใครมาสยามเซ็นเตอร์นะคะ จะเจอหน้าน้องๆนะคะ ตามป้าย แอล อี ดี ของสยามเซ็นเตอร์นะคะ
ใช
อย่า
่
จริงเหรอ
ลืมแบบมาเช็คอินงานมาถ่ายรูปได
ตรงไหนอะฮะ
คือเอาง่ายๆเลยว่าทุกจอที่เป็นจอโฆษณานะฮะจอสื่อต่างๆ
้ ตรงนี้ก็มีหนู
ในสยามเซ็นเตอร์ทั้งหมดจะมีเติ้ลเฟิร์สอยู่
ก็จะมีหน้า
ใช
ตรงนี้
เต้น
อุ้ย
่
เลิศอ่ะ
แน่นะ
นี่
อยากเห็นนะ
เป็นไงล่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เขาอยู่ในสยามแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวต้องมีแบบว่าเดินเก็บหน่อยแล้วเพราะว่ามัน
จริง
ใช่
อุ้ย
ใช่
ค่ะ
และที่สำคัญคือใครที่แบบว่าอยากมาถ่ายรูปกับน้องก็สามารถมาได้เพราะว่าเรามี
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
standee นะ
ได้ที่ pop-up store ของเรา
เราถึงน้องจะไม่ได้มาทุกวัน แต่เรามี standee
น้องจะประจำอยู่ที่บูธอยู่ตลอดเวลาที่
ใช
pop-up store ตล่อดเวลา
แล้วแบบว่าเป็นแฟนที่ยูจะได้เจอเพื่อนแล้วก็หรือมีกิจกรรมอะไรร่วมกับแฟนๆได้ไหม
มีแน่นอน
มีแน่นอน
คือต้องบอกว่าแม้กระทั่งวันนี้เองอะเอางี้ดีกว่า
เราก็มีเซอร์ไพรส์
เราพูดได้ยัง
อุ้ย
เราพูดได้ได้เลยไหมพี่แพร
ได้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 
จะดีเหรอ
พูดได้เลยค่ะ
จะดีเหรอพี่เจมส์
คืออย่างนี้ เอางี้เราพูดเลยดีกว่า
ฮะ
เพราะเราเชื่อว่าแฟนๆทางบ้านน่าจะรออยู่ แต่แฟนๆที่มาตรงเนี้ยน่าจะยังไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์ที่เราเตรียมมาคืออะไร แต่เซอร์ไพรส์ของเราคือช่วงเวลาหลังจากเราได้มีการพูดคุยและเปิดตัวพรีเซนเตอร์ไปแล้ว วันนี้ค่ะทางแบรนด์ Sandell ของเรา ทำเพลงใหม่ให้กับเติ้ลเฟิร์สค่ะ และเป็นเพลงคู่ แล้วบอกได้เลยว่าไม่ใช่เพลงที่แบบทำมาเพื่อโฆษณาแบรนด์นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นเพลงที่ทำมาได้เหมาะกับน้อง แล้วก็เป็นเพลงที่ไม่ใช่เพลงโฆษณา มันคือเพลง T-Pop ทั่วไปเลย
ใช่เลย
ไม่รู้ค่ะต้องรอฟังเอาเอง
ไม่รู้เดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวรอฟังเลย
แล้วบอกได้เลยว่าวันนี้นอกจากจะปล่อยเพลงใหม่ที่เป็นเพลงคู่กับต้นเฟิร์สแล้ว เรายังปล่อยท่าเต้นที่เป็น challenge ใหม่ด้วย
โอ้ยเลิศอ่ะ เต้นยังไงนะ
อ่ะรู้นานยังรู้นานยัง นานแล
ก็นานแล้วอะ
้ว
นานมากนานมาก
ใช่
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 คือจะบอกทั้งคู่เก็บความลับเก่งมากแต่จริงๆแล้วอะไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นอะคือน้องอะซุ่มซ้อมมาสักพัก
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วใช่ ไหนไหนลองนี่ลองนี่ลองนี่เออเออเอออ่า
เออ
อ่า
ท่าเต้นเหรอ
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งอ่ามีท่า
เออนี่อันนี้เป็น
อันนี้
นี้
ท่าท่า
แหละอันนี้แหละ อะไร
อ่าเดี๋ยวรอดูบนเวทีดีกว่า
ท่าไหนท่าไหนดี
อะไรนะฮะ
ขอพร้อมกันหนึ่งช็อต
พอพร้อมกันหนึ่งตอน
พร้อมกันหนึ่งจอดท่าไหน
นี่ไงท่าแรกเลย
นี่เหรอ
เฮ้ยท่าแรก
เอ
หนึ่ง
เลยเหรอ
อ
เร็ว
นะคะ อ่า
เออ
พอแล้วพอแล้ว
แต่ว่าเพลงน่ารักมากบอกได้เลย
เพลงน่ารักมากครับ
ครับ
ให้เจมส์แล้วก็พี่อัน ฝากกิจกรรมวันนี้แล้วก็ฝาก
ได้ค่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะสำหรับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเราในฐานะแบรนด์ Sandell นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย support นะคะ branding ของเรานะ Sandell นะคะไม่ว่าจะเป็น product ไหนก็ตามฝากด้วยส่วนใครที่อยากช้อปปิ้งนะคะก็สามารถมาช็อปได้เพราะ Pop Up Store ของเราเนี่ยก็ยังจะวางไว้ที่สยามเซ็นเตอร์ยาวๆเลยนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเลยยังไงฝาก Sandell ด้วยค่ะ เยี่ยมเชิญเลยค่ะ
ก็ ฝาก Sandell ด้วยนะคะ ฝากทั้งผลิตภัณฑ์ต่อๆไปที่เรากำลังจะออกมาด้วยนะคะ ก็ฝากติดตาม Sandell ไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
ก็อ่ะทุกคนฝาก Sandell ไปแล้วเนาะก็อยากจะบอกว่า Sandell นะคะจะไม่ใช่อ่าแบรนด์ที่ทำเฉพาะเครื่องสำอางแน่นอนนะคะเราจะมีแตกลายเป็นอื่นเรื่อยๆอย่างล่าสุดก็คือเพลงนะคะเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าโปรเจกต์ต่อๆไปของ
ทำไลฟ์สไตล์อื่นๆไปเรื่อยๆ
Sandell จะเป็นอะไรค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ต้นเฟิร์สฝาก
ครับผมก็ขอฝาก Sandell ไว้ด้วยครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมากมายครับผมแล้วก็ดีต่อแบบว่าผิวเราด้วยครับผมทั้งบำรุงปาก โอ้โหเลิศสีก็เลิศ
และอย่างที่ อย่างที่พี่ๆเขาบอกก็จะมีผลิตภัณฑ์มีแบบอะไรอื่นๆโปรเจกต์อื่นๆก็จะตามมาเรื่อยๆก็ขอฝาก Sandell ด้วยนะครับฝากด้วยครับ
ฝากสองคนด้วยค่ะฝากพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยว